บาร์เซโลนาพร้อมเสนอสัญญา สอง ปีให้กุนโดกัน เดอะการ์เดียนสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบาร์เซโลนานะครับพร้อมที่จะเสนอสัญญา สอง ปีให้ทางด้านของคายกุนโดกันกองกลางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพื่อจะดึงมาร่วมทีมในซีซั่นหน้านะครับ ทางมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีจะหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าบุญทุ่มก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการตัวไปร่วมศึก ในฤดูกาลหน้าอย่างมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ทางด้านของอินฮันกุนโดกันนะครับคุณลุงซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของกุนโดกันด้วยนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้อนาคตของหลานเนี่ยเปิดกว้างอย่างมากพร้อมเผยว่ายังไม่มีการตกลงกับสโมสรในการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่อย่างไรก็ตามเดอะซันเปิดเผยว่าซิตี้เนี่ยพร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กุนโดกันด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเท่านั้น จากรายงานล่าสุดของสื่อแดนผู้ดีนะครับผมอย่างเจ้าบุญทุ่มเนี่ยพร้อมที่จะเสนอสัญญาสองปีให้กุนโดกันและมีการแจ้งกับตัวแทนของกุนโดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าภรรยาของภรรยาและลูกของกุนโดกันนะครับเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตในเมืองของแมนเชสเตอร์และต้องการเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ซึ่งอากาศที่ กาตาลุญญานะครับน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะผมว่าข่าวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าในช่วงตลาดรอบนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนนะผมไม่ไม่มากก็น้อยผมสับ ในหลายๆทีมนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยครับหากผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ